สวัสดีค่ะ ลูกเพจ Coach Mayté ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ เมเต้ไม่ได้มาไลฟ์2วันนะคะ หยุดพักผ่อนค่ะ และวันนี้นะคะ เมเต้ก็มาพร้อมกับเรื่องราวที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยฉุกคิดได้เกี่ยวกับความรักมาแชร์ให้คุณฟังอีกแล้วค่ะ และคุณรู้ไหมคะว่าบางครั้งเหตุผลที่เรานั้นยังไม่เจอคนที่ใช่ ไม่ใช่เพราะว่าโชคนั้นมันยังไม่เข้าข้างคุณนะคะ หรือเป็นเพราะว่าเวลานั้นมันยังไม่ถูกจังหวะ แต่มันเป็นเพราะว่าพลังงานในตัวคุณต่างหากนั้นล่ะค่ะ ที่มันยังไม่พร้อมรับ โอเคค่ะ ฉะนั้นวันนี้คุณรู้แล้วนะคะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดจากพลังงานในตัวของคุณค่ะ ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เมเต้จะเล่าสู่กันฟังว่าแท้ที่จริงแล้วมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะคะ โอเคค่ะ ใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมแล้วมาค่ะ และเมเต้จะบอกเลยนะคะว่าใช่แล้วค่ะ ความรักนั้นมันเป็นเรื่องของการส่งและการรับพลังงานนะคะ ถ้าเรานั้นยังมีแต่ความกลัว มีความไม่มั่นใจอยู่ลึกๆ หรือตัวเราเองเนี่ยรู้สึกว่าตัวเรานั้นไม่คู่ควรกับรักที่ดี พลังงานพวกนั้นค่ะ มันก็จะไปดึงดูดแต่คนที่เข้ามาตอกย้ำสิ่งที่เรากลัวอยู่แล้วค่ะ และถ้าคุณนะคะได้ที่จะลองเปลี่ยนความถี่หรือเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับความเชื่อของตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องของพลังงานค่ะ พลังงานก็เป็นคลื่นความถี่ ฉะนั้นถ้าคุณนั้นได้ลองที่จะเปลี่ยนความถี่ของตัวคุณเอง ให้มันเข้ากับความรักในแบบที่ตัวคุณนั้นอยากได้ เดี๋ยวคุณจะเริ่มเจอคนที่เขาพร้อมที่จะมอบความรักดีๆนี้ให้กับตัวคุณเองค่ะ และเมเต้นะคะ ขออนุญาตเล่าเคสตัวอย่างให้คุณได้ฟังค่ะ เคสของหญิงสาวคนหนึ่งค่ะ ที่เธอนั้นเคยเชื่อมาตลอดว่าความรักดีๆเนี่ยไม่ใช่ของเธอค่ะ แต่เป็นเพราะว่าเธอนั้นเคยเจอกับความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากความสัมพันธ์มาแล้วเนี่ยถึง4ครั้งค่ะทุกคน และก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมตัวเธอถึงเชื่อแบบนั้น เพราะว่าเธอนั้นได้เจอกับประสบการณ์ แล้วก็เจอความสัมพันธ์ที่มันผิดหวังมาแล้วถึง4ครั้งค่ะ และเธอก็จบความสัมพันธ์นั้นทุกๆครั้งทีไร เธอก็จบแบบที่ตัวเธอเองนั้นรู้สึกแย่กับตัวเองหนักขึ้นไปทุกทีค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ เมเต้จะบอกเลยว่า เธอคนนั้นค่ะก็ได้เริ่มที่จะเปิดใจตัวเอง แล้วก็ได้เริ่มที่จะกลับมาศึกษาในเรื่องของพลังงานค่ะ เธอคนนี้ก็เลยมาลงคอร์สเรียนกับเมเต้นั่นเองค่ะ และหลังจากที่เธอรู้แล้วว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดขึ้นจากพลังงานในตัวเธอ ฉะนั้นวันนี้ค่ะ เธอก็เลยเริ่มศึกษาเรื่องพลังงานอย่างจริงจัง เธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความถี่และกฎของแรงดึงดูดค่ะ และเธอก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าที่ผ่านมาแล้วนั้น ตัวเธออยากได้รักแบบไหนกันแน่นะ และเธอเองพร้อมที่จะเป็นคนแบบไหน เพื่อให้ ตัวของเธอนั้นนะคะ คู่ควรกับรักแบบนั้น เดี๋ยวเมเต้จะเปิดเผยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู 3 วิธีที่เมเต้เนี่ยให้ลูกศิษย์หรือให้เธอท่านนี้ค่ะ ได้ใช้ในการปรับเปลี่ยนตัวเขาเองนะคะ จนเธอนั้นน่ะได้เจอกับความรักที่ใช่ของตัวเธอค่ะ คุณอยากรู้ไหมว่าเมเต้เนี่ยให้เธอปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ปรับเปลี่ยนคลื่นพลังงานในตัวเธอยังไง มีใครอยากรู้บ้าง พิมพ์เลข 777 มาค่ะ พิมพ์เลข 777 เข้ามาได้เลยนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ พิมพ์เลข 777 มาเลยนะคะ โอเคค่ะ และตัวเธอนะคะ เริ่มค่ะ เริ่มที่จะเคลียร์บาดแผลของตัวเอง และความเจ็บปวดเก่าๆทั้งหมดค่ะ ที่มันอยู่ในหัวใจของเธอ และก็อยู่ในจิตใต้สำนึกของเธอออกไปจากพลังงานของตัวเธอค่ะ ด้วยการที่เธอนั้นกลับมาให้อภัยตัวเธอเองในอดีต ไม่ใช่เพื่อใครเลยนะคะ แต่เป็นเพราะว่าตัวเธอนั้นกำลังทำเพื่อที่จะปลดปล่อยตัวของเธอเองค่ะ โอเคค่ะ และเธอนั้นก็สร้างภาพค่ะ เธอสร้างภาพแล้วก็สร้างความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเธอนั้นมีคนรักอยู่แล้ว ก่อนที่เขาหรือผู้ชายคนนั้นจะเข้ามาจริงๆในชีวิตของเธอค่ะ เธอเริ่มจากการที่เธอเริ่มเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักก่อน เมเต้ให้เธอทำแบบนี้นะคะ เธอพูดค่ะ เธอพูดโดยการเติมเต็มความรักโดยการ self-talk ตัวเอง พูดด้วยพลังแห่งพลังบวกของการพูดนี่แหละค่ะ พูด self-talk กับตัวเองทุกวัน และการกระทำที่เธอนั้นทำต่อตัวเธอเองในทุกๆวันค่ะ คุณได้คีย์แพงไปแล้วนะคะ และเมเต้นะคะก็ให้ลูกศิษย์ท่านนี้นะคะ ฝึกฝนเติมพลังงานของความรักให้ตัวเองแบบสม่ำเสมอในทุกๆวันค่ะ โดยการที่ให้เธอนั้นนะคะ กลับมาพูดคำยืนยันเชิงบวก แล้วก็กล่าวขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิตของเธอทุกๆเช้าหลังจากที่เธอนั้นตื่นนอนค่ะ โอเคค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะทุกคน เมื่อจิตใจของเธอนั้นซึมซับกับความรักอย่างแท้จริงแล้ว เขาหรือผู้ชายคนนั้นค่ะ ก็ปรากฏตัวขึ้นทันทีค่ะ ไม่ใช่แค่คนที่เธอนั้นหวังว่าจะได้เจอนะคะ แต่เป็นการสะท้อนของสิ่งที่เธอนั้นเป็นอยู่ด้วยซ้ำค่ะ และนี่ค่ะคือเคสตัวอย่างที่เมเต้บอกกับคุณได้เลยค่ะว่าความรักที่ตัวคุณนั้นได้รับล้วนแล้วมาจากพลังงานที่คุณเป็นเสมอเลย ฉะนั้นวันนี้คุณรู้แล้วนะคะว่าความรักที่คุณได้รับนั้นมาจากพลังงานที่คุณเป็นเสมอ คีย์แพงมาก พิมพ์ประโยคนี้มาในคอมเมนต์ได้นะคะ ว่าความรักที่คุณได้รับมาจากพลังงานที่คุณเป็นเสมอ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณ รู้สึกว่าตัวคุณเจอแต่รักที่ยากลำบากเหลือเกิน ดังนั้นให้คุณหันกลับมามองภายใน หันกลับมาดูข้างในของคุณค่ะ แล้วคุณเริ่มทำการบ้านกับตัวของคุณเองดู เพราะพลังงานของคุณนั้นคือตัวดึงดูดประสบการณ์รักทั้งหมดในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้นะคะ ถึงตาคุณบ้างแล้วค่ะ คุณฟังเรื่องเคสตัวอย่างมาแล้ว คราวนี้ถึงตาคุณแล้วนะ ตัวคุณเองพร้อมที่จะเป็นพลังแห่งความรัก พร้อมที่จะเปิดประตูต้อนรับคนพิเศษของคุณ ให้เขาเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วหรือยังคะ และถ้าคุณพร้อมแล้วแล้วก็มาคอมเมนต์ได้เลยค่ะว่า ฉันพร้อมเป็นพลังงานแห่งรัก เพื่อดึงดูดรักแท้ในชีวิตค่ะ ฉันพร้อมเป็นพลังงานแห่งรัก เพื่อดึงดูดรักแท้ในชีวิตค่ะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ พิมพ์เลยค่ะใต้คอมเมนต์ เพราะความรักดีๆนี้ไม่เคยรอคนที่แค่อยากได้ค่ะ แต่มันเลือกคนที่เขาพร้อมจะเป็นมันเสมอ ว้า ว คีแพงหลุดเยอะมากเลยค่ะ คีแพงหลุดเยอะสุดๆ ใครชอบประโยคไหน พิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ยินดีมากๆค่ะ Maytéพูดทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะความรักดีๆ ไม่เคยรอคนที่แค่อยากได้ แต่มันจะเลือกคนที่เขาพร้อมจะเป็นมันเสมอค่ะ โอเคนะคะ และสำหรับใครค่ะที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วก็ไม่อยากพลาดโอกาสสำคัญดีๆในชีวิตโดยที่คุณนั้นไม่รู้ตัว ใครบ้างคะที่เคยเห็นคนที่เขามีทุกอย่างในชีวิตเลย ทั้งงานเงินก็ดี ความสัมพันธ์ก็มั่นคง และสุขภาพก็แข็งแรง และก็เกิดคำถามว่าทำไมฉันถึงไม่มีอย่างคนอื่นเขาบ้างนะ ในขณะที่บางคนค่ะกำลังมีความรักที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็พบคู่แท้ที่เข้าใจ ตัวคุณอาจจะกำลังติดอยู่กับที่เดิม เพราะว่าตัวคุณนั้นไม่ยอมรับว่าตัวคุณนั้นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนค่ะ แล้วตัวคุณถึงจะได้สิ่งที่คุณต้องการ แต่ความเป็นจริงเลยก็คือทุกทุกคนค่ะ ต้องการสิ่งเดียวกันเลย ทุกคนบนโลกนี้ต้องการสิ่งเดียวกันค่ะ คือเราต้องการความสัมพันธ์ที่ดีที่ไม่ใช่แค่รักอย่างเดียว แต่มันรวมถึงครอบครัวแล้วก็เพื่อนร่วมงานด้วยค่ะ และคุณก็ต้องการการยอมรับ เพราะว่าลึกๆแล้ว คุณอยากให้คนอื่นนั้นกลับมาเห็นคุณค่าในตัวของคุณ แล้วทำไมคุณถึงยังไม่ได้สิ่งเหล่านี้คะ เคยถามตัวเองไหม และถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองตอนนี้ อีก1ปี อีก5ปี อีก10ปีข้างหน้าค่ะ คุณก็จะยังติดอยู่ที่เดิมแบบนี้แหละ และคุณก็จะยังคอยมองดูคนอื่นเขามีชีวิตรักที่มันสมบูรณ์แบบ ในขณะที่คุณยังคงนั่งถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงไม่มีอย่างคนอื่นเขาบ้างนะ แล้วคุณเองจะปล่อยให้ชีวิตของคุณนั้นเป็นแบบนี้ต่อไป หรือคุณจะเปลี่ยนมันวันนี้เลยคะ และถ้าคุณนะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงมันแล้วค่ะ เรามาเริ่มต้นก้าวแรกไปด้วยกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เมเต้มีวิธีลับที่จะมาเปลี่ยนชีวิตคุณใน 21 วันนี้ค่ะ ด้วยโปรแกรมพิเศษที่เมเต้จัดทำขึ้นเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ ชื่อคอร์สว่า Soul Awakening Program คือโปรแกรมพิเศษที่ช่วยปลุกจิตวิญญาณ แล้วก็เปลี่ยนชีวิตสู่ความมหัศจรรย์ โปรแกรมนี้จะมาช่วยให้คุณนั้นปลดล็อกพลังด้านลบที่มันขัดขวางความสำเร็จของคุณอยู่ค่ะ และมันก็จะมาช่วยคุณเรียนรู้การดึงดูดสิ่งดีๆเหล่านี้เข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างเป็นระบบนั่นเอง และโปรแกรมนี้จะช่วยให้คุณนั้นปรับสมดุลพลังงานให้คุณนั้นเองพร้อมรับกับความมั่งคั่ง แล้วก็พร้อมรับกับความรักที่แท้จริงค่ะ และสิ่งที่คุณจะได้รับพิเศษเลยในโปรแกรมนี้คือ การที่คุณจะได้กลับมาสำรวจ แล้วก็เข้าใจตัวตนที่แท้จริงของคุณค่ะ คุณจะได้เรียนรู้การเข้าถึงการค้นพบพลังที่ไร้ขีดจำกัดที่มันมีอยู่แล้วในตัวคุณ และคุณก็จะได้เรียนรู้วิธีการปลดปล่อยศักยภาพในตัวคุณเองแบบไร้ขีดจำกัดเลย และคุณยังจะได้ทำความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับจิตเดิมแท้ของคุณค่ะ และคุณก็จะได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับพลังงานจักรวาลค่ะ คุณจะได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งและมากขึ้น และนอกจากนี้เมเต้ยังให้เทคนิคการทำสมาธิและการเชื่อมต่อกับ Higher Self อีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะ เมเต้ยังช่วยคุณปลดล็อกความเชื่อจำกัด ความเชื่อที่มันหยุดยั้งตัวคุณค่ะ และเมเต้ยังจะให้เทคนิคการสร้างความเชื่อใหม่ที่มันมาเสริมพลังนี้ให้กับคุณอีกเช่นกัน และเมเต้ยังให้ของแถมคุณค่ะ นั่นก็คือการรักษาสมดุลพลังงาน และการดำรงอยู่ในสภาวะของจิตเดิมแท้ คุณได้โปรแกรมนี้พิเศษซึ่งมีมูลค่าอยู่ที่ 15,555 บาท เมเต้มอบให้กับคุณฟรีในโปรแกรมนี้เลยค่ะ ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะที่ได้รับนะคะ และเมเต้ก็ยังแถมคู่มือปรับพลังงานฉบับพิเศษที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนค่ะ คลื่นเสียง meditation เสียงพิเศษปรับคลื่นความถี่ในชีวิตของคุณค่ะ เมเต้ก็แถมให้คุณอีกเช่นเคย และสิ่งนี้ก็มีมูลค่าอยู่ที่ 12,222 บาท เมเต้ก็แถมให้คุณอีกฟรีเช่นเดียวกันค่ะ และนอกจากนี้เมเต้นะคะยังให้คุณนะคะได้รับรู้เป้าหมายแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับวิสัยทัศน์ชีวิตของคุณที่มันสอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณอีกค่ะ สิ่งนี้มีมูลค่าอยู่ที่ 11,111 บาท เมเต้ก็แถมให้กับคุณอีกในโปรแกรมนี้เช่นเดียวกันค่ะ และเมเต้บอกคุณเลยนะคะว่าสิ่งมหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณนั้นได้ปรับพลังงานด้วยเทคนิค Soul Energy Alignment เพียง 21 วัน เมเต้นะคะบอกเลยว่าไม่ใช่เพียงเมเต้คนเดียวนะคะที่ได้พบรักแท้แล้วก็ได้ยังพบว่าความรักที่แท้จริงนั้นมันเริ่มต้นจากภายในจิตใจของเราเอง และที่พิเศษคือเรานะคะมีเทคนิค Quantum Manifestation ที่มันผสมผสานศาสตร์ของโบราณและศาสตร์ของควอนตัมฟิสิกส์ที่มันช่วยให้คุณนั้นดึงดูดคู่แท้ได้เร็วกว่าวิธีปกติถึง 3 เท่าค่ะ สิ่งนี้นะคะอยู่ในโปรแกรม Soul Awakening อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน และถ้าคุณนะคะอยากมีความรักที่สมบูรณ์แบบ พบคู่แท้ที่เข้าใจคุณ และก็มีชีวิตคู่ที่สมสุข และก็มีความสุข เมเต้อยากจะแนะนำให้คุณได้ลองโปรแกรม Soul Awakening อันนี้เลยค่ะทุกคน เมเต้บอกเลยว่าไม่ใช่แค่เมเต้คนเดียวนะคะ ที่เห็นผลจากโปรแกรมนี้ ยังมีคุณนุ่นนี่ค่ะ คุณนุ่นเล่าว่าหลังจากเธอเข้าร่วมโปรแกรมนี้ได้เพียง 2 สัปดาห์ค่ะ เธอเจอคนที่ใช่โดยบังเอิญ และตอนนี้เธอก็แต่งงานมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วค่ะทุกคน และคุณมิ้นนะคะ เธอบอกว่าความสัมพันธ์ของเธอกับแฟนเธอนั้นดีขึ้นมากเลย และก็เข้าใจกันมากขึ้น ทะเลาะกันน้อยลงค่ะ และหลายคนนะคะอาจฟังมาถึงตรงนี้แล้วมีคำถามใช่ไหมคะว่ามันจะยากเกินไปไหม เมเต้บอกเลยค่ะว่าเมเต้ปูพื้นฐานตั้งแต่ขั้นต้นไปจนถึงขั้นสูง ซึ่งเมเต้นะคะปูพื้นฐานตั้งแต่ขั้นต้นเลย ทุกคนนะคะไม่ต้องกังวลว่าถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับพลังงาน คุณจะเรียนเข้าใจไหม เมเต้บอกเลยค่ะ เมเต้ปูพื้นฐานไปจนถึงขั้นสูงในโปรแกรมนี้เรียบร้อยเลย คุณไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ และโปรแกรมนี้นะคะ เราจะใช้เวลาในการนั่งสมาธินะคะ แค่วันละ 15 นาทีเท่านั้นค่ะ เราไม่ได้นั่งนานเหมือนปกตินะคะ เพราะว่ามันเป็นศาสตร์ยุคใหม่ที่ออกแบบมาด้วยควอนตัมฟิสิกส์ แล้วมันสามารถที่จะเรียกแล้วก็ดึงดูดได้เร่งการเร่งผลลัพธ์เนี่ยให้เกิดขึ้นอย่างเร็วภายใน 3 เท่าเลยค่ะ และก็ใช้เวลานิดเดียวค่ะ แค่ 15 นาที และหลายคนฟังมาถึงตรงนี้เมเต้อยากรู้ เอ้ย เมเต้เชื่อเลยว่าทุกคนนะอยากรู้แล้วว่าทุกคนอยากรู้ว่าโปรแกรมนี้ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เมเต้บอกเลยค่ะว่าปกติแล้วโปรแกรมนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 59,999 บาทค่ะ แต่พิเศษสุดเฉพาะวันนี้นะคะ ใครที่ได้มาเจอไลฟ์นี้และแคปหน้าจอนี้เข้ามาได้เลยนะคะ คุณนะคะได้สิทธิพิเศษรับราคาไปเลยค่ะ เมเต้ให้สำหรับ 10 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ราคา 22,222 บาทค่ะ ยินดีกับคุณด้วยค่ะ ใครเข้ามาแล้วโชคดีมากๆ รีบแคปหน้าจอนี้ ทักมาที่ LINE @Coach Mayté ที่เมเต้แปะเอาไว้ด้านบนได้เลยนะคะ ตัวสีดำๆมาค่ะ @Coach Mayté คุณทักมาที่ LINE @Coach Mayté อันนี้ได้เลยนะคะ โปรแกรมนี้นะคะ เมเต้มอบราคา 22,222 บาทนี้ให้เฉพาะ 10 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ และสำหรับคนที่ 11 ที่สมัครมานะคะ เมเต้ขออนุญาตปรับราคาขึ้นเป็น 25,553 บาท 555 บาททันทีค่ะ 25,555 บาททันทีค่ะ ฉะนั้นรีบรักษาสิทธิ์ของคุณเลยในการที่คุณโชคดีมากๆได้เจอไลฟ์นี้ และฉะนั้นรีบแคปหน้าจอนี้แล้วทักมาที่ LINE แอดได้เลยนะคะ และใครนะคะที่สนใจปลดล็อกรักใหม่ในชีวิตคุณนะคะ รีบทักมาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ และวันนี้เป็นไงกันบ้างคะ ได้ฟังสิ่งที่เมเต้ได้แชร์จากไลฟ์นี้ไป คุณรู้แล้วยังคะว่าแท้ที่จริงแล้วสิ่งที่มันสะท้อนกลับในด้านความรักของคุณนั้น ล้วนแล้วเกิดจากพลังงานของคุณนั่นเองค่ะ และเมเต้รับรองเลยนะคะว่าเมื่อคุณรู้สิ่งนี้แล้ว และคุณก็รู้แล้วว่าแท้ที่จริงแล้วตัวคุณนั้นสามารถที่จะคุมพลังงานรักของตัวคุณได้มากกว่าที่คุณคิด และสำหรับวันนี้ค่ะ เมเต้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เมเต้จะมีเคล็ดลับอะไรดีๆเด็ดๆในการที่จะมาเพิ่มแสงสว่างในออร่าในตัวคุณ แล้วก็เสริมเสน่ห์รักนี้ให้กับคุณ ฝากทุกท่านนะคะ ช่วยกันค่ะ ติดตามเพจเมเต้เอาไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาเด็ดๆดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ อดใจรอแล้วติดตามกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ ได้พบเจอกับรักที่แท้จริง ด้วยพลังแห่งตัวเองในเร็วๆนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ